เอาไปกระโดดตรงนู้น ใช่
ก็เดินเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้ว
เอาเดินมาพัก
ปัง ปังปังปัง ปัง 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 ปังปัง
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ จัดจัดดีๆด้วยลูกจัดดีๆด้วย จัดจัดบันไดดีๆ ดึงดึงให้มันตึงเห็นไหมน่ะ
ป๊าแบบนี้
อ่าโอเคโอเคอ่าเริ่มเริ่มใหม่ กระโดดก้าวแรกเลย เร็วทำต่อ เอามา ด้านนี้ต่อลูก
ป๊าป๊า
หืม
ป๊าป๊า วันนี้เลยเกมสนุก
ปลายเท้าตลอดนะ ดูต่อเนื่องเลย อืม สองข้างพร้อมกันอืม สองขาพร้อมกัน อ้าวกระโดดแบบกระต่ายเลย สองขาพร้อมกันเออ กระโดดเลย สองขาพร้อมกันนะ สองขาพร้อมกันรักษา balance ตัวดีๆด้วย อ่ามาเริ่มใหม่ กระโดดแบบกระต่ายพร้อมกันกระโดดเร็วๆเลยทีเพิ่มความเร็ว เริ่มใหม่เริ่มใหม่กลับไปเริ่มใหม่ จัดดีๆ จัดดีๆจัดดีๆ เอา ทำดีๆลูกทำดีๆ เอาเริ่มเร็วๆนะต่อเนื่องอยู่ในช่อง เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โดนอีกแล้ว
ห้ามโดนแกล้งใช่ไหม
ห้ามโดนจัดดีๆ ตั้งใจดีๆกะระยะเร็วๆลูก เอาเริ่มเริ่มเริ่ม จัดดีๆดิเห็นไหมมันเบี้ยวมันอะไรอ่ะ เอาเริ่ม ต่อเลยปลายเท้าปลายเท้า อ่าไปกระโดด เออสองขาพร้อมกัน สองขาพร้อมกันแล้วลูก อืม เออ เออไป กระโดดเลย ปลายเท้าน่ะหนูไม่ไม่ไม่ปลายเท้าเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ปลายเท้าปลายเท้าตลอดต่อเนื่อง เอาเริ่มเลยเร็วๆเอาเร็วๆ อย่างนั้นแหละไปเลยอย่างนั้นแหละต่อเนื่อง อืม กระโดด เอาพัก ตัวอย่ามาไอตัวหันมาทางป๊าเออ อืม เริ่มไหมเริ่มไหม เออ ทำดีๆทำดีๆไหวไหม ทำดีๆช่องมันเล็กเห็นไหม เออ เริ่ม ตัวหันมาป้าตัวหันใช้ข้างออกเออ เออ ตัวหันมาหาป้านี่ ผิดเริ่มไหม คือตัวหันหน้ามาทางป้าอย่าเอาอย่าอย่าเร็ว ปลายเท้าเริ่มไหม เออ ผิดอ่าถูกถูกไปต่อ ตัวหันมาทางป้าป้าหน้าหันป้าป้าตลอดเลยเออ เออ ถูกอ่าต่อไปกลับไป อย่าเหยียบดิอย่าเดินเหยียบดิ
ได้เจอ
ด้านเดิมอีกสี่ครั้ง นี่อีกสี่ครั้ง นี่หนึ่งแล้วไงอีกสี่เอามา อย่าเร็วอย่าเร็วอย่าอย่าอย่าเร็ว ปลายเท้า หันตัวหันมาป้าป้านี่เออ อืม อืม เอาเริ่มครั้งที่สาม เออ ตัวหันมาป้าเออ เออ ข้างๆเออ เออ เออ เออตัวอย่าอย่าอย่านั่นอ่าครั้งที่สามครั้งที่สี่ <coughs> อย่าเดินเหยียบตรงนั้นนะลูก ออกมาจากบันไดเลยอย่าเดินไปมันมันเหยียบแล้วมันต้องมาจัดใหม่มันเสียเวลา
ที่สี่ใช่ไหมอ่ะ
ฮะครั้งที่สี่ เออ ตัวตัวน่ะ ขาตรงๆ
ชับชับ
เออเอาต่อ
เปลี่ยนหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวนี่ครั้งที่ห้า ต่อไปครั้งที่ห้า ไม่ใช่ข้างเดิมก่อนเออ อืมผิดเริ่มไหม ตั้งใจดีๆ เออ เออ ปลายเท้านะ แต่ตัวอย่าตัวหันมาทางป้าป้าเนี่ยทางกล้องเนี่ยเออ เออ เออเอา พัก ขาขาให้ดีขาให้ดีขาวางให้ดี ไป มันขาหนูผิดอ่ะ เริ่มไหม คือขาหนูมันต้องหนูหนูตัวหนูต้องหันไปทางทางรั้ว เออเริ่มไหมเริ่ม ขาดีๆขาวางดีๆ อืม หนูหนูกระโดดให้มันออกแรงมากกว่านี้ ไป อืม อืม เอาหนึ่ง
ของที่
อย่าเหยียบอย่าเดินเหยียบนานอีกแล้วไม่บอกแล้วไง ว่าอย่าเดินเหยียบ อย่าป้าป้าพูดครั้งสุดท้ายนะอย่าเดินเหยียบนะ บอกว่าอย่าเดินเหยียบเดินออกมาออกมาตรงนี้เลยอย่าไปเหยียบมันเสียเวลา มาต่อ ข้างไหน เออครั้งที่หนึ่ง เดินดีๆเหยียบนิดน่ะนะขาน่ะอย่าเร่งนะเร่งแล้วมันจะช้าอีกนะอ่ะ เออ อืม อย่าเร็วนะไปเรื่อยๆ ครั้งที่สอง ต่อ ขาขาให้ดีลูก ขาหนูทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เอาเร็วๆ ไป อืม ครั้งที่เท่าไหร่
สอง ครั้งที่สองใช่ไหม
เออ ข้าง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  ตัวตัวอยู่ข้างหน้า ขาหนูมันจะไปอย่างนี้ไง
สามแล้วใช่ไหม
เออ
สาม
ตัวพยายามหันหันตัวไปทางกำแพง ไปอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใจเย็น พิษเริ่มไหม ขามันไม่ได้ข้างละ
สามแล้วใช่ไหม
ขาหนูไม่ได้ออกข้างนะขาหนูชี้ไปข้างหน้าเลย ขาต้องอยู่ข้างๆตลอด เอาเริ่ม อืม เอาพัก